เดี๋ยวป้าจะสอนวิธีทำขนมกล้วยกับขนมแตงไทยนะคะ ใบตองนี่เราก็ตัดจากในสวน ตัดมาแล้วเช็ดทำความสะอาดนะคะ ให้สะอาดแล้วก็ฉีก ฉีกใบตอง ฉีกใบตองให้ขนาดเท่าๆกันค่ะ นะคะ ถ้าก่อนอื่นก็หัดทำกลวยใบตองซะก่อนนะคะ นี่เราก็จะพับใบตองเข้าหาตัว ค่อยๆม้วนแล้วให้ปลายมันแหลมอยู่อย่างนี้ ไม้ที่เราจะใช้กลัดต้องให้บางเล็กคมนะคะ เพื่อใบตองจะได้ไม่แตกเสร็จแล้วเราก็พับตัดให้ปากกระทงเท่าๆกันขนมกล้วยนะคะ เราจะใช้กล้วยน้ำว้าสุกงอมเลยนะคะ ค่ะ ปอกเปลือกต้องเอาสุกงอมๆจะหวาน ไม่งั้นจะฝาดค่ะ ปอกกล้วย เดี๋ยวเราจะบี้กล้วยนะคะ เดี๋ยวปอกกล้วยให้หมดก่อน เราต้องเลือกกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องปรุงมีกล้วยน้ำว้างอมๆ มีมะพร้าวขูดขาว เกลือ น้ำตาลทรายแดง แป้งข้าวเจ้า แป้งถั่วเขียว เดี๋ยวเราบี้กล้วย ให้ ละเอียดพอประมาณไม่ต้อง ปั่นเป็นน้ำนะคะ ให้มีเนื้อเนื้อ บ้างเล็กน้อย ใส่มะพร้าว ใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งถั่วเขียว น้ำตาลทราย ใส่เกลือเล็กน้อย จากนั้นเราบี้ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำให้เหลวหน่อยนะคะ เพราะกล้วยน้ำจะไม่เยอะ ต้องผสมน้ำเปล่า นวดให้แป้งเครื่องปรุงเข้ากันก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำเปล่า เรา เติมน้ำ พอประมาณนะคะ ให้เหลว ถ้า ข้นมากเกิน หรือแห้งมากเกิน เวลาเราหยอดแล้วมันจะแข็ง ขนมจะไม่นิ่ม ก็จะข้นประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะหยอด ใส่กลวยนะคะ ขนมกล้วยเนี่ย เวลาเราผสมแป้งแล้ว มะพร้าวแล้วอาจยังข้นอยู่ นะคะ เติมน้ำให้เหลวพอที่มันจะหยอดได้ ไม่งั้นเดี๋ยวขนมกล้วยจะแข็งเกินไป เวลาเรานึ่งนะคะ ต้องเว้นช่องไว้ให้ความร้อนจากน้ำเดือดขึ้นมาด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวจะสุกไม่ทั่วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมกล้วย เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งบนซึ้งที่น้ำเดือดจัดๆค่ะ น้ำเดือดแล้ว นึ่งในน้ำเดือดนะคะ
ยี่สิบห้านาที
ดูสังเกตดูถ้าสีใบตองสุกแล้วก็ขนมกล้วยเริ่มบวมขึ้นมาก็ใช้ได้นะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ นี่ก็ขนมสุกแล้วนะคะ สังเกตดูที่สีใบตอง ถ้าสีใบตองสุกแล้วนี่ใช้ได้